ถ้าเดชอุดมเนี่ยก็สิใครดูเพราะว่าบ่อึดน้ำดอกเพราะว่าน้ำท่วมบ่อาจารย์ หลวงตาบ่กล้ามาอยู่หรอกย่านพาเณรน้อยใส่เบ็ด เป็นคนมักใส่เบ็ด <laughs> เณรน้อยหาเหยื่อแล้วเจ้าก็สิว่า ก็เลยไปอยู่ถึงภูดีกว่ามันบ่มีหนองน้ำ อันตรายเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะผู้ใดว่างๆอยากไปเยี่ยมกันก็ไปเด้อไปกินข้าวเช้าเฮือนไปอยู่น้ำหลวงตาอายุยืนได้อยู่หั่นเห็นบ่ ซุ่มยางมาได้ซุ่มจะเฒ่าแปดสิบกว่าเนี่ยลูกได้ใส่รถเข็นไปเด้อีดีอยากไปอยู่น้ำหลวงตาลูกว่ามันสิตายนี้มันจะเป็นภาระบ่กูสิอยู่กับหลวงตาพุ่นว่าเดี๋ยวนี้ยางปันสาวซ้ำน้อย ว่ามันสิตายเร็วบ่แม่นอ่าเป็นอย่างหลวงตาจังว่า มัน ธรรมชาติบำบัด อ่าหลวงตาให้ยาง อันหนึ่งสำคัญยายนวล หลวงตากลายไปกุฏิมันว่าไงน้องนวลว่าสันยิบแปดสิบเราจะไปเอิ้นยายเนี่ยมันใจห่อว่าได้อีลาว่าสัน ว่าสันลูกยางเลยไหม นั่นเนี่ยเนี่ยยางอ้อมวัดเลยมันนี่กุฏิมันบ่พอเลยยายกุฏิไม่ชีมันเต็มหมดหลวงตาก็เลยตกลงกันว่าคันผู้ใดอยากไปก็รอไม่ชีซุ่มมาบวชก่อนตายก่อนมันบ่มีหม่องเฮ็ดแล้วกุฏิว่าซั่นหรอกก็สั่นกับพากันเซ็งกันเอา เพราะว่า มันอยากมาอยู่นำเฮาหลายๆเนาะ